ทำความคุ้นเคยไว้กับความจริงกับธรรมะ ยอมรับความจริงไว้ ความจริงเกิดแก่เจ็บตาย ความจริงเกิดขึ้นมาแล้วสิบ่ป่วยบ่มี ความจริงเกิดขึ้นมาแล้วสิบ่พลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่มี ความจริงเกิดขึ้นมาแล้วต้องตาย หนีบ่ได้หนีบ่พ้น นี่คือความจริงให้เฮายอมรับ ยอมรับแบบบ่มีข้อกังขาบ่มีข้อโต้แย้ง <coughs> นั่นให้มันยอมเรียกว่าทำความคุ้นเคย หรือเข้าถึงก็ว่า ความจริงคือธรรมนี่แหละ ถ้าเฮาบ่ทันได้ถึงการเข้าถึงความจริง คุ้นเคยกับความจริงได้พยายามเข้าถึงคบหาภิกษุสมณะ ผู้มีความสงบผู้มีทรงศีลทรงธรรมผู้แสดงธรรมก็ว่าไปนั่นแหละให้ทำความคุ้นเคยได้เพราะว่าเพิ่นสิแนะนำเฉพาะสิ่งที่มันเป็นจริง แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือแม่นเฮาสิหันไปมีความเข้าใจผิดมีความเห็นผิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเทวดาดลบันดาลเทพดลบันดาลหยังดลบันดาลเพิ่นก็สิพยายามที่สิหากุศโลบายให้กลับคืนมาให้มาเข้าใจความจริงทำความคุ้นเคย <coughs> แม้นเฮาสิบ่บรรลุหยังก็ช่างมันหังสิเป็นไปในหนทางแห่งความหลุดพ้นดอกอยู่ในมรรคอยู่ในทางแห่งความบริสุทธิ์เป็นหนทางอย่างหน่อยเฮาก็ก้าวย่างเข้าไปสู่ความบริสุทธิ์หรือเอิ้นวิสุทธิมรรคหนทางแห่งความบริสุทธิ์ก็ว่าไป บุคคลที่มีความคุ้นเคยในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่นางกุลมาตาและกุลปิตา กุลมาตากุลปิตาเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าเฮานี่นับชาติก็บ่ได้เคยเกิดรวมกันมาเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นป้าเป็นลุงเป็นอาเป็นอาวเป็นสารพัดอย่างที่ในความคุ้นเคยนั่นเองและในการครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลาแล้วพุทธเจ้าเฮาก็เดินทางไปกับผู้สงฆ์นั่นแหละพ่อกับแม่ในอดีตชาตินี่คือยังบ่ต่ำกว่า500ชาติพอแต่เห็นพระพุทธเจ้านั่นแหละแล่นเข้าไปกอดเลยแล่นเข้าไปกอดกอดกับลูบจับหน้าจับหน้าจับแขนจับแข้งจับขาไหลลงไปลูบเบื้องตีนแล้วก็ไห้ฮ้องขึ้นลูกเอ้ยเจ้าไปไสมาเจ้าคือถิ่มแม่ถิ่มพ่อไปนานแท้เจ้าไปไสมาถึงไห้คนในหันก็งงนะคนหลายๆนั่นก็งงว่าเอ้าอันนี้บ่แม่นแม่พระพุทธเจ้าบ่แม่นพ่อพระพุทธเจ้าเด้นี่แต่พระพุทธเจ้ารู้เพิ่นสิมาโปรดเอาคักๆนะ รู้ให้จนว่ามีความพอใจแล้วในความ เรียกว่าระบายความคิดถึงระบายความเป็นพ่อเป็นแม่ออกมาทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ พ่อก็นั่งจับแข้งจับขาเบิ่งแม่ก็กอด ลูบไล่อยู่หั่นแหละลูกเอ้ย ลูกไปไสมาอยู่หั่นแหละแม่ตามหาตั้งนานแล้วนะ นั่นแหละ คำว่าบุญคุณพ่อแม่ก็แม่น คำว่าความผูกพันก็แม่น แล้วก็ความคุ้นเคยก็แม่น ก็เลยเว้าแบบ บ่ได้อายได้ว่าเจ้าของเป็นแม่ในชาตินี้หรือบ่ชาตินี้นะ บ่ได้อายแบบนี่คือความจริงใจ นี่คือความจริงแสดงออกมานะ ก็เลยพุทธเจ้าก็เลยว่า ลูกอยู่ตรงหน้านี้แต่ทำไม มารดา ยังอยู่อดีตคือยังคิดถึงอดีตอยู่ไหม ตอนนี้ลูกยังอยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยพระเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธได้ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่แม่นลูกเด้ล่ะเพิ่นว่า ข้าแต่ระกุณมาตา หมายความว่าแม่มาตานั่นแหละ ละ ท่านแม่มาตาแต่สิเว้าเต็มมัน ลูกอยู่ตรงหน้านี้แล้วทำไมท่านแม่เนี่ยก็ยังไปคิดถึงอดีตอยู่นะ นั่นแหละเมื่อทำความคุ้นเคยกันดีแล้วก็ เพิ่นก็แสดงธรรมล่ะ แสดงธรรมเกี่ยวกับความคุ้นเคย คุณเพิ่นบ่ได้ว่าคุ้นเคยโดยเฉพาะบุคคลเด้เพิ่นสิค่อยๆไล่เรียงลำดับ ความคุ้นเคยความเคยชินในการให้ทาน นะบุคคลที่ให้ทาน บ่อยๆมากๆคำว่ามากๆเดี๋ยวบ่ได้แปลว่า ทานเงินหมื่นเงินแสนหลายๆเด้ ฝึกฝน ตัวเองให้ทาน แม้จำนวนของจะน้อยแต่ว่าทำบ่อยๆทำให้มากทำให้บ่อย ทำให้ชิน ให้ทานข้าวปั้นหนึ่งก็ช่าง หรือช่วยเหลือการงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ช่างนะจนเกิดความเคยชินในการให้ทาน เพราะหนทางแห่งการให้ทานนั้นก็สิเข้าสู่ความเห็นความจริงที่ตัวเองกำลังยึดมั่นถือมั่นหรือเห็นความจริงว่าเห็นแก่ตัว คำว่าเห็นแก่ตัวนี่ทานไปคือพวกเฮาทานในสมัยนี้แหละ ของกู อันนั้นกูอันนี้กู ทานแล้วก็แลกของ แลกความร่ำรวยแลกยศถาบรรดาศักดิ์แลก ชื่อเสียง แลกความเป็นเศรษฐี แลกบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วย แลกบ่ตายแลกสวรรค์โอ้ยสิธรรมดาบ่ นั่นแหละ เฮาทานดูเข้าดูเขา ต้องมีละนา ที่ได้ยินได้ฟังธรรมจากอริยะเจ้าเพิ่น ต้องมีละเพิ่นสิแสดงธรรมไปบัดนี้ ก็สิเห็นความจริงว่า ทุกครั้งที่เฮาเคยทานมามันแม่นความเพิ่น กูยังมีความเห็นแก่ตัวยังมีความยึดมั่น ทานแล้วก็บ่ขาดมือ ทานแล้วก็บ่แม่นทานทานแล้วก็เป็นการแลกของ นั่นแหละจงทำความคุ้นชินให้เกี่ยวกับทาน จงทำความคุ้นชิน ให้อยู่พบเห็นคบหาสมณะผู้สงบ ภิกษุผู้แสดงธรรมอันมีมรรคเป็นองค์มีองค์8ให้เกิดความ เห็นตามความเป็นจริง นั่นแหละคำว่าความคุ้นชินหรือความคุ้นเคยเหมือน พระนางระกุลละ มาตามาตาคือมารดานั่นแหละแม่ ปิตาก็ไปพอ แสดงไปแสดงไปก็ถามว่าท่านแม่ พุทธเจ้าปฏิเสธเด้ ท่านแม่ในการรักษากายวาจาใจขึ้นชื่อว่าศีลของท่านแม่นั่นดีหรือยังดีหรือบ่ โอ้ยตั้งแต่ใดกับพ่อของเธอมาตั้งแต่ใดกับพ่อของลูกมาแต่เว้าภาษาเฮาโลด ตั้งแต่ใดกับพ่อของลูกมา แม่สิเคยนอกใจหรือว่าเคยกระทำผิด ในโอวาทของพ่อบ่เคยมีเลย นั่นเพิ่นเริ่มก็ไปหาศีลแล้วเห็นบ่นะทานศีล บัดนี้ เหลือตั้งแต่ภาวนา ท่านแม่เนี่ยเกิดความยั่งโทษและสลดใจ ให้เกิดขึ้นได้หรือยังนี่เพิ่นสิเว้าเรื่องสมาธิล่ะ เพิ่นสิเว้าเรื่องสมาธิแล้วก็ต่อไปด้วยปัญญา บอกว่าบ่เคยทำผิดบาปสิ่งอันใดเลยนะ เพิ่นก็บอกไปเมื่อบ่เคยทำผิดบาปสิ่งอันใดเลย บัดนี้ลูกอยู่ตรงหน้าขอให้ท่านแม่ จดจำ ใบหน้าของลูกเอาไว้ แล้วเพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์อยู่ แต่ว่าบ่แม่นแสดงแบบนั้นดอกเห็นเฉพาะมารดาบิดา อาจจะเห็น เรียกว่าแสงสว่างอันเกิด ในกายพุทธเจ้าเนี่ยก็จดจำไปเลย เป็นอันหนึ่งที่เฮ็ดให้เกิดสมาธิ จิตก็เลยตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้ว <coughs> หลังจากนั้นเพิ่นก็ ทำความคุ้นเคยกับมา พุทธเจ้า เปิดทางให้แล้ว เปิดทางให้เกิดศีลก็รู้แล้วทานก็เข้าใจแล้วว่าทานนี่เพื่อ ตัดความโลภ ทานนี่ บ่ได้แลกของเหมือนเดิมศีลก็รู้แล้วว่าเป็นปกติของเพิ่นอยู่แล้วเหลือสมาธิจิตตั้งมั่นคือให้ตั้งมั่น เพิ่นอาศัยเรียกว่าพุทธานุภาพหรือระลึกถึงพุทธคุณนั่นเองระลึกถึงพระพุทธเจ้า อันเป็นรูปหน้าตาของพระพุทธเจ้า มันก็จิตตั้งมั่นเกิดสมาธิ พุทธเจ้าเปิดทางแค่นี้ แล้วเพิ่นก็กลับไป ต่อมากับพระโมคคัลลามามั่งกับหมู่เหล่า บริวารลูกศิษย์ลูกหาพระสารีบุตรมามั่ง พระสารีบุตรมาซ้ำให้ พระสารีบุตรมาเทศเรื่องความเป็นอนิจจังทุกข์อนัตตาเรื่องความยึดมั่นถือมั่นเรื่องความบ่จีรังยั่งยืนของ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง <coughs> แต่ก่อน มันก็เอิ้นท่านแม่คือกัน เอิ้นก็ว่า ลุงป้าอาเอาไปทางใดบางคนก็ มีชีวิตอยู่บางคนก็ตายไปแล้ว บุตรท่านแม่มีแค่นี้หรือ บอกว่าบางคนก็ตายบางคนก็มีชีวิตอยู่นี่ เพิ่นสิให้เห็นได้บัดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันหาความจีรังยั่งยืนได้บ่ก็บ่ได้ นะเริ่มเห็นอนิจจังล่ะ ถ้าเฮาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้ ถ้าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาย่อมเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาไม่เป็นไปได้อำนาจใจที่เราอยากให้เป็น เรียกว่าควบคุมไม่ได้ จะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเมื่อ บุตรของท่านแม่ได้ตายไปแล้วตายจากท่านแม่ไปแล้วหนึ่งคนเนี่ยนะท่านแม่เป็นทุกข์หรือเป็นสุขบอกเป็นทุกข์มาก นั่นแหละคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั่น แล้วทีนี้รูปร่างกายของบุตรนั้นไปไหนนะเผาแล้วเผาเสีย ปู่ย่าตายายของท่านแม่ไปไหนก็เผาแล้วเผาเสียฝังแล้วทิ้งเสีย เกิดกลายเป็นดินไปแล้วนั่นนะเหลือไว้แต่ความทรงจำ นั่น ทีนี้ยังระลึกนึกถึงอยู่บ่ระลึกนึกถึงอยู่อยากให้กลับมาเป็นดังเดิมไหมอยากให้กลับมาเป็นดังเดิมนั่นแหละคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จงตัดอะไร จงทิ้งเสียออกจากความคิดเช่นนี้ นั่นแหละ ละกุลมารดาอันนี้ หรือละกุลบิดาอันนี้ในตระกูล บรรลุพระอนาคามี หลังจากบรรลุอนาคามีเลยบ่นาน สุดท้ายแล้ว พ่อกับแม่เนี่ยบ่ได้อยู่ บ่ร่วมกันบ่จับแตะต้องกายกันอีกความเด้ นั่นแหละสุดท้ายแล้วก็ว่าเขาเจ้าก็เลยไปบวชทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ บวชกับบวชนำพระสารีบุตรละผู้เป็นพ่อก็ดีพระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์ให้ ส่วนแม่ก็ปุละไปบวชนั่งนำมัน ภิกษุณี <coughs> ทั้งสองพระองค์นี่ก็บรรลุอรหันต์ สุดท้ายมาก็บรรลุอรหันต์ แล้วพวกเขาจังว่าทำความคุ้นชินเคยชิน ยินดีในการฟังธรรม ฟังให้มากฟังให้บ่อย เดี๋ยวมันจะเกิดสติแยกแยะความผิดความถูกสติแยกแยะความควรหรือไม่ควรสติแยกแยะ รู้จักกาลรู้จักเวลาหรือกาลเทศะสติแยกแยะสติก็เกิดก็กลายเป็นตัวปัญญาของมันเอง จิตก็ตั้งมั่นในธรรม แหละจังว่าให้ทำความคุ้นชินเอาไว้กับความจริง ฟังธรรมคบหาสมณะ นะจะไปคุยสนทนากับคนพาล นี่เป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์นั่นแหละเอาพอ